ตอนนี้ราคาน้ำมันขึ้นเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าหากว่าประชาชนได้ติดตามข่าวว่าทำไมราคาน้ำมันมันขึ้นเยอะมากเลยโดยเฉพาะปั๊มน้ำมันเอกชน
ครับ อืม
ก็คือราคาน้ำมันเนี่ยที่เขามีการรายงานเนี่ยมันจะมีปั๊มของปตท.กับของบางจากนะคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นตัวหลักของที่รัฐบาลไปถือหุ้นอยู่
ค่ะ
รัฐบาลก็จะใช้สองบริษัทนี้เป็นตัวนำตลาด
ค่ะ
นะ
แต่ล่าสุดวันนี้ราคาน้ำมันของปั๊มเอกชนก็คือ
อืม เชลเอสโซ
เอ่อเอสโซกับเชลเนี่ยตอนนี้ขยับขึ้นมาเกินจากราคาของปตท.กับบางจากแล้วนะคะ
อ่า
เพราะว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเอาล่าสุดวันนี้เนี่ยล่าสุดในขณะนี้เลยนะคะเป็นน้ำมันดิบเอ่อของเวสเท็กซัสนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดแปดเก้า อันนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
เหรียญต่อบาร์เรลร้อยเก้าเหรียญต่อบาร์เรล
เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้าหก เหรียญต่อบาร์เรลเกือบเกือบจะหนึ่งร้อยสิบแล้วในขณะที่น้ำมันดิบเบรนท์นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดห้าหนึ่ง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ
อืม ครับ
ราคามันก็พุ่งขึ้นมาเยอะมากจึงทำให้ตอนวันนี้เนี่ยนะคะราคาน้ำมันของปั๊มเอกชน ก็ปรับขึ้นมาอย่างโซฮอลเก้าสิบห้านะคะของเชลเนี่ยก็อยู่ที่สามสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อลิตรนะคะหรือปรับขึ้นมาถึงสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ส่วนน้ำมันดีเซลก็อยู่ที่สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตรแต่ว่าถ้าเป็นราคาของทางบางจากกับทางปตท.เนี่ยยังคงราคาเดิมที่ก่อนหน้านี้มีการปรับขึ้นในวันที่หนึ่งมีนาคมไปหกสิบสตางค์ยังเป็นราคานั้นอยู่
โอ้ ครับ ครับ คือปกติเนี่ย ปั๊มเอกชนเนี่ยเขาก็จะตามตามปตท.ตามบางจากใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เวลาเราอ่านข่าวก็จะประกาศว่าปตท.จะขึ้นจะลงเท่านั้นเท่านี้บางจากจะขึ้นสองปั๊มนี้ก็จะเป็นตัวยืนแล้วก็ปั๊มเอกชนที่เหลือก็จะจะตามจะจะไม่เพิ่มพรวดไปแบบนี้แต่นี่เป็นเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปี
แล้วมันเป็นสถานการณ์ที่มันมีมันมีเหตุเหตุปัจจัยนะคะนั่นก็คือสงครามที่เกิดขึ้นแล้วก็มีผลต่อเรื่องของราคาน้ำมันด้วย
อืม ก็อย่างที่เรานำเสนอไปผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจก็วิเคราะห์ให้ฟังไว้ก่อนอันนี้ว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นน้ำมันดิบเนี่ยนะครับราคาน้ำมันดิบซึ่งก็แน่นอนก็เชื่อมโยงส่งผลต่อราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยนะจะขึ้นไปถึงร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเป็นไปได้แน่นอนอันนี้ร้อยสิบแล้วมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็รอต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคะว่าถ้าหากว่าสถานการณ์มันดูแล้วมันยังมันยังไม่ได้มีทีท่าว่ามันจะจะดีขึ้นเนี่ยราคามันก็อาจจะขึ้นไปซึ่งก็รวมถึงทองด้วยนะคะเช็คราคาทองล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตอน หกโมงสิบนาทีนะคะราคาทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทสามสิบหก สตางค์ส่วน ทองคำแท่งนะคะขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
นะครับนี่ก็เรื่องของสงครามกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับใครมีทองเท่าหนวดกุ้ง นอนสะดุ้งเจริญไหวแล้วคราวนี้
ตอนนี้สะดุ้งเลยค่ะ
สะดุ้งเลยนะฮะเพราะว่าสะดุ้งคืนนี้ต้องเอาไปขายกันเถอะ
<laughs> สะดุ้งคือหลาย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 แบบนะ คือสะดุ้งในแง่บวกกับสะดุ้งในแง่ลบ
ฮะ ครับ
<laughs> ค่ะ